หมุนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบตัว Inverter นั่นก็คือตัวแปลงไฟนะครับจาก DC to AC DC สิบสอง โวลต์สู่ AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับกำลังไฟตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์เนาะแล้วก็ถ้าเป็นตัว AC นะครับจะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับว่าสามารถใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ได้ยังไงกันบ้างเดี๋ยววันนี้ตัวทดสอบนะครับผมจะใช้เป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์เนาะที่เป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ความจุอยู่ที่ สาม แอมป์อาวร์ ก็คือถือว่าน้อยมากนะแล้วใช้กับตัวนี้นะครับตัว Inverter ห้าร้อย วัตต์ว่าจะสามารถใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนเขาจะมีสายนะครับที่เป็นเสียบช่องจุดบุหรี่มาให้นะก็คือว่าเราสามารถที่จะอ่าเสียบสายตรงนี้นะครับเข้ากับที่เป็นตัวขั้วตรงนี้ได้เลยเนาะก็สามารถที่จะต่อเข้าสู่ที่เป็นช่องจุดบุหรี่ที่รถยนต์ได้นะครับหรือเราจะคีบแบตเตอรี่โดยตรงนะอันนี้ผมจะคีบแบตเตอรี่โดยตรงให้กับพี่ๆทุกท่านดูนะครับว่าสามารถที่จะใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนเนาะอันนี้ก็สีแดงก็คีบที่ขั้วบวกนะครับสีดำก็คีบที่ขั้วลบตามนี้เลยนะครับนี่นะ อันนี้ผมคีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็กดปุ่มเปิดเลยนะครับเขาจะมีปุ่มเปิดตรงนี้ให้ตรงนี้มันจะมีช่องเสียบปลั๊กนะครับอยู่หนึ่งช่องเนาะแล้วก็ช่อง ยู เอส บี ให้อีกหนึ่งช่อง อันดับแรกเลยนะครับผมจะทำการทดสอบกับอะไรดีก่อนกับสว่านนะครับกับสว่านก่อนละกันสว่านตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์มั้งตามที่ผมเช็คดูข้อมูลเนาะเอ่ออยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์นะครับเสียบกับสว่านเลย นี่นะ แต่ถ้าอยากให้แรงกว่านี้นะครับแนะนำให้เอาแบตเตอรี่ของพวกรถยนต์เนาะ เนี่ยครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับผมเทสให้ดูก่อนว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้หรือเปล่าถ้าเป็นหินเจียล่ะ อืมอุปกรณ์ช่างมีแต่หนักๆเลยนะตัวนี้อยู่ที่หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพันห้าสิบวัตต์นะครับหนึ่งพันห้าสิบวัตต์นะโอ้ถือว่า เกินกำลังไฟของตัวนี้เลยนะครับ นี่นะ ได้ครับอันนี้คือได้นะผมทดสอบให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไดร์เป่าผมล่ะไดร์เป่าผมตัวนี้อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันสองร้อยวัตต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อยวัตต์โอเค แต่รู้สึกว่าไดร์เนี้ยมันจะเปิดได้แค่ อ่าระดับแรก เนี่ยครับประมาณนี้นะ อันนี้ระดับสองไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเกินกำลังของตัวนี้แล้วแต่ถ้าอยู่ประมาณไม่เกินห้าร้อยวัตต์เนี่ยมันใช้งานมันจะใช้งานได้ดีเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้ อ่าอันนี้เป็นที่หนีบผมนะครับข้อมูลไม่ได้ระบุไว้แต่มันเป็นขนาดเล็กนะมันสามารถที่จะใช้งานได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมกดเปิดก่อนนี่ครับ ไฟสีแดงๆขึ้นนะครับนี่นะเออใช้งานได้นะครับถ้าจะปิดเดี๋ยวผมปิด นี่นะ อ่าใช้งานได้นะครับร้อนไหม นะครับร้อนอยู่เหมือนกันนะครับร้อนอยู่เหมือนกันเนาะ แต่พวกอุปกรณ์ที่มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่ต้องใช้ความร้อนในการทำงานเนี่ยผมก็แนะนำว่าไม่ควรเอาตัวนี้ไปใช้งานนะครับหม้อหุงข้าวล่ะอันนี้หม้อหุงข้าวไม่รู้ว่าอยู่กี่กี่วัตต์นะแต่ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ สี่ร้อย วัตต์นะครับสี่ร้อย วัตต์นะได้ได้อ่ะเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ดูก่อน แต่เนื่องจากไอ้ตัวแบตเตอรี่ที่เอามาทดสอบนี่นะมันเป็นแบตเตอรี่ขนาดที่เป็นตัวเอ่ออันนี้ไฟขึ้นนะครับไฟขึ้นนะไฟขึ้นถ้าสังเกตตัวนี้ไฟขึ้นนะครับ นี่ครับประมาณนี้แต่ความจุของแบตเตอรี่ตัวนี้มันไม่พอนะครับผมเอามา test ทดสอบให้ดูว่าความจุน้อยๆมันสามารถที่จะใช้กับตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วทีนี้พัดลม พัดลมตัวใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ถึงแม้ว่ามันจะใหญ่ก็จริงนะแต่กำลังไฟของพัดลมตัวนี้นะครับจะอยู่ที่สี่สิบห้าวัตต์ นี่นะผมเอามาเสียบก่อน เสร็จแล้วกดเปิดเลยนะครับว่าได้ไหม หมุนนะครับ นี่ อันนี้ผมให้ดูนะ เบอร์สอง ได้นะครับเปิดพัดลมได้ อ่ะแต่ถ้าเป็นพวกมือถือล่ะที่ชาร์จแบตนะครับพวกมือถือเนาะ มันจะเป็นตัวนี้ ผมเสียบเข้าเลย แล้วเสียบเข้ากับมือถือมันจะเป็น super charge นะอันนี้เป็นของรุ่นหัวเว่ยเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ว่าเสียบแล้ว อืมเดี๋ยวเสียบใหม่นะครับ นะครับขึ้นเป็นชาร์จกี่วัตต์ อันนี้อยู่ที่สี่สิบวัตต์นะเต็ม max ได้เลยนะครับเต็ม max ได้เลยเนาะก็สามารถใช้กับอุปกรณ์หลากหลายอุปกรณ์ได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ที่เป็นพวก ยู เอส บี ล่ะ ตัวนี้นะครับอันนี้พัดลมนะอันนี้จะเป็นพัดลมนะครับ ที่เสียบ ยู เอส บี ตัวนี้กินไฟอยู่ที่สิบวัตต์เองเพราะฉะนั้นเหลือๆนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับประมาณนี้เนาะ อันนี้เบอร์สอง นี่ครับ โอเคครับสำหรับตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับกำลังไฟอยู่ที่ห้าร้อยวัตต์สามารถใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้หลากหลายรูปแบบนะครับแต่ที่ผมเอามา test ทดสอบเนี่ยมันจะเป็นแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ความจุอยู่ที่สามแอมป์อนะครับแค่นั้นเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้มันแรงขึ้นนะครับแนะนำให้ใช้พวกแบตเตอรี่ที่มีความจุเยอะมากกว่านี้นะครับแต่ก็สามารถที่จะใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับที่เป็นตัวอินเวอร์เตอร์ห้าร้อยวัตต์นะครับจากไฟที่เป็นแบบ DC สิบสอง โวลต์นะครับ To AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์ 50Hz ครับ